ภาพล่าสุดน้องนาทัชชาโตเป็นสาวหน้าเปลี่ยนไม่คิดว่าเป็นแบบนี้ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาของสาวน้อยตากลมน้องนาทัชชา หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูที่มีแม่บี คอยลงรูปและอัปเดตเรื่องราวต่างๆของสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้อยู่เป็นประจำค่ะ โตเป็นสาวไวจริงๆแล้วกับสาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมัน น้องนาทัชชา ทวิชชาว หรือไอซ์วัน เพราะว่ารูปล่าสุดนั้นแม่บีลงน้องนาทัชชาดูโตเป็นสาวมากๆ เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆล่ะค่ะ น้องนาทัชชาเกิดที่เยอรมัน ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นมากกว่า เพราะคุณพ่อมาทินของน้องเป็นคนเยอรมันเป็นครูสอนหนังสือ จะกลับมาไทยบ้าง เพราะมีแม่บีเป็นคนไทย เวลากลับไทยไปประจำคืออยุธยา สุพรรณ กรุงเทพ และน้องนาทัชชาชอบทะเลมากๆค่ะ น้องจะชอบไปหัวหิน ระยอง สมุย และชะอำ เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงสาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันสำหรับน้องนาทัชชา เธอนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างดี เนื่องจากนั้นเธอมีหน้าตาสะสวยตั้งแต่เด็กค่ะ ซึ่งปัจจุบันได้โตเป็นสาวแล้วบอกได้เลยว่า ยิ่งโตก็ยิ่งสวยวันสวยคืน งานนี้ทำเอาหนุ่มๆทั้งประเทศใจแทบกันละลายเป็นแถวกันเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าจะสวยแค่ไหนไปชมภาพกันได้เลยค่ะ